อาการชันเบิร์นหรือใบไหม้ ช่วงที่อากาศร้อน หมอกตอนเช้าหนา ฉีดยาอะไรไปก็รักษาไม่ได้นะครับ จำภาพนี้ไว้นะครับผมก่อนหน้านี้สองอาทิตย์ที่แล้ว ผมจะขึ้นรูปให้ดูว่า ตอนที่อาการแรกๆเขาเป็นอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้ พอเห็นปุ๊บเนี่ย ผมก็ต้องรีบหาอะไรมาพ่นละ ต้องรีบขึ้นน้ำละ ต้องตีวงน้ำให้กว้างละ ตอนนี้ผ่านมาสองอาทิตย์อ่ะ เขาขยายวงได้แค่นี้นะครับ แล้วก็ลามไปที่ใบตัวอื่น ถามว่ารักษาได้ไหมไม่ได้ครับ แต่ป้องกันได้ ปกติแล้วถ้าสภาพอากาศที่แรงแบบเนี้ย เขาจะเป็นเยอะ แต่เท่าที่สังเกตเห็นมันทุเลา มันเบาบางลง เยอะมาก มีจุดนี้ จุดนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นิดๆหน่อยๆ ถือว่าภาพรวมไม่เสียหายเยอะ ถ้าปล่อยให้มันใบเข้าไหม้จนถึงครึ่งใบอ่ะ ยังไงยังไงมันก็ร่วง มันไม่อายุสั้นนะครับ ถ้าเป็นชันเบิร์นใบไหม้แล้ว ยังไงมันก็ร่วง <laughs> มันเป็นอะไรที่ที่หนักนะ หนักกว่าลายแดงอีก ถ้าเป็นเยอะๆ ร่วงไปครึ่งซีกเลย เพราะว่ายิ่ง ยิ่งสภาพอากาศแบบนี้ ถ้าที่สวนก็ได้ดอกรุ่นนี้นะครับ แล้วต้องการทำดอกพร้อมยอด ทำดอกพร้อมใบ ก็ดันน้ำอยู่แล้ว เพิ่มน้ำอยู่แล้ว แต่ปัญหาคือใครที่อยู่ในระยะที่ต้องถอยน้ำ จะเอาดอกรุ่นน้อง หรือดอกบานหางแย้กับสภาพอากาศช่วงเนี้ย ยังไงยังไงก็ก็เสี่ยง ถ้าใครเว้นน้ำนะครับ ถ้าใครเว้นน้ำนะ ถ้าวันเว้นอ่ะ อย่างน้อยๆมา มาให้น้ำมาโชยน้ำก็ยังดี แต่ต้นนี้ตอนนั้นก็มีอาการจุดนี้ครับ เห็นชัดเจนว่าใบเหลือง แล้วก็เป็นชันเบิร์นเริ่ม เริ่มเป็นจุดเล็กๆ ต้องเข้าสวนมาดูอ่ะ ต้องดูทุกวัน ถ้าเห็นแล้วปุ๊บเนี่ย ถ้าจัดการเร็ว อ่า เขาจะระบาดได้น้อยมาก ถ้าดูแล้วต้นนี้ก็ไม่ถือว่าหนัก เป็นนิดๆหน่อยๆ ถ้าเทียบกับปีที่แล้ว หรือเทียบกับสวนอื่น ผมว่าเอาเรื่องอยู่ เพราะว่าเขาเป็นเยอะนะครับ เป็นแล้วก็ร่วง ต้นนี้ก็ไม่ ไม่เป็นเลยนะ แต่อาการที่จะเป็นอ่ะมี นี่คือใบเหลืองนะครับ แต่ยังไม่ได้เป็น ฉีดกันไว้ทัน ต้นอื่นมันมีแสดงอาการให้เห็นก่อน ก็เลยฉีด ชุดนี้ เข้าไป เพราะว่าผมเองฉีดบำรุงดอกด้วย ฉีดกระตุ้นยอดด้วยนะครับ มันเลยสามารถที่จะฉีด ฉีดนอก อ่า ฉีดใน ฉีดได้หมด แล้วก็ป้องกันด้วย ซึ่งทุกวันนี้ตัวยา เขาเรียกว่าตัวบล็อก ยู วี ตัวป้องกันชันเบิร์นอ่ะมี แต่ถามว่ารักษาไหมไม่ก็ก็ไม่ได้รักษา มันป้องกันได้นะครับ ผมก็ซื้อมาใช้เหมือนกัน เมื่อสองอาทิตย์ก่อน ฉีดไปบวกแม็ก บวกซิงค์ แล้วก็บวก สาหร่ายอะมิโน เพราะว่าผมต้องต้องเติมดึงดึงยอดบำรุงใบอยู่แล้ว ก็เลยเติมเข้าไปในในจังหวะเดียวกัน แต่ตัวที่จะช่วยได้ก็คือตัวตัวน้ำเป็นหลักนะครับ น้ำเนี่ยคือเลยเลยทรงพุ่มนะ เลยทรงพุ่มแล้วก็ให้น้ำเยอะ เพราะช่วงนี้จังหวะนี้ก็คือ อ่าเมื่อวาน เมื่อวานมาเดินดู จังหวะช่วง ห้าโมงเย็น มีดอกที่เหี่ยวบ้าง แล้วก็ความชื้นตก ดูที่มิเตอร์แล้วอยู่ที่ สี่สิบ ขณะที่ผมถ่ายคลิป ช่วงเย็นนะ มาถ่ายรูปช่วงช่วงเย็นตอนนั้นเมื่อวาน ตกไป สี่สิบ ผมก็เลยให้น้ำ ทุกวันนะครับ วันที่เว้นเนี่ยคือ คือโชยละนะครับ อาจจะ อาจจะโชยไม่มาก แต่เน้นไปที่วันวันที่ให้ ก็คือถ้าเป็นหัวมินิอ่ะเหมือนเนี้ย หัวมินิสองร้อยเนี่ย ผมดันไปที่สองชั่วโมงนะครับ แล้ววันเว้นอีก วันเว้นอีกเปิดไปที่ สามสิบ สี่สิบ นาที แล้วแต่ความชื้นอ่ะ แล้วแต่สภาพอากาศในช่วงนั้น เพราะว่า บางวันร้อน ร้อนจริงครับ ร้อนเยอะด้วย ก็เลย ก็เลย ต้องเข้ามาดูบ่อยๆ มันทิ้งห่างไม่ได้ช่วงนี้ เจออาการดอกเหี่ยวด้วย ดอกฝ่อด้วย แต่ถ้าขึ้นน้ำไปปุ๊บเนี่ย อาการดอกเหี่ยว ดอกฝ่อ ดอกร่วงอ่ะ เขาจะ ลด ลดน้อยลง แต่ถามว่ามีไหม มี แต่ปัญหามันจะน้อยลง มันไม่ได้เป็นเยอะเหมือน เหมือนก็ในวันที่ ที่ ที่ถอยน้ำเยอะนะครับ ถอยน้ำเยอะก็ ก็จะมีปัญหานั้นตามมา บางที บางทีดอกรุ่นเนี้ย อ่ะ ร่วงออกมาเป็น เป็นหัวกำไล เป็น เป็นช่วง ร่วงมาทั้ง ทั้ง ทั้งยวงเลยครับ มัน มัน ถ้า ถ้าคน เห็นแล้วร่วงเยอะ เขาก็จะตกใจ เนี่ย เมื่อเช้าขนาดโชยน้ำไป ก็อยู่ที่ห้าสิบ เมื่อวานตอนเย็น ตอนห้าโมงเย็น มาอยู่ที่สี่สิบ เนี่ยขนาดวัน วัน วันให้น้ำเมื่อวานนะ <laughs> ความชื้นยังตก แล้วปีหน้าเนี่ย เอ่อ ไลฟ์สดของเฮียก็บอกชัดเจนอยู่แล้วว่าอากาศมันจะร้อนแรง ใครที่เว้นน้ำ ผม ผมว่าอันตราย เนี่ยครับ มันก็มีแค่อาการเหลือง แต่แต่มันยังยังไม่ไหม้บางต้นก็ไหม้แต่มันก็จะ ชะงักในการไหม้ไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับเนี่ย อาการที่เขาเริ่มเป็นแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นหนักแบบเนี้ย ชันเบิร์นเนี่ย แป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวก็ร่วง เนี่ย <laughs> เดี๋ยวก็ร่วง ถ้าเป็นเยอะ ถ้าใครฐานใบน้อยอ่ะ ต้องคิดหนักหน่อยครับ ผมก็เลยมองว่าถ้าปีเนี้ย ถ้าปีหน้าหกเก้าปีร้อนแรงมาอ่ะโอเค ดึงยอดอีกชุดนี้ ดึงยอดอีกเพราะตอนนี้ผมขึ้นน้ำทุกวัน เพราะยังไงยอดมันขยับแล้วใส่ปุ๋ยไปแล้วรอบนึงใส่ อ่าฉีดไปแล้ว ยอดเริ่มขยับแล้ว ยังไงยังไง มันก็ได้ใบใหม่ชุดหนึ่งก็ยังดี นะครับอย่างน้อยๆให้มันกลางแก่ ก่อนชุดนี้ ก่อนที่จะดอกบานหางแย้ยังไงก็ทันเพราะใบที่ออกมา ขอแค่กลางมันสามารถเร่งทำให้กลางแก่เร็วได้ อ่าเพราะว่า ผมมองว่าอากาศปีหน้า <laughs> มันจะโหดร้าย ต้องขึ้นน้ำทุกวันแล้วครับสำหรับชันเบิร์นนะเท่าที่เท่าที่ช่วยได้ ก็คือดีที่สุดก็คือน้ำยา พ่น ไปตามรอบที่เรา ฉีดในช่วงนั้น อยู่แล้วก็ดีนะครับเนี่ยตัวนี้ก็เป็นแต่เป็นไม่เยอะเนี่ยเริ่มเริ่มเห็น นะครับกินจากกลางใบออกมาด้านนอกนะ แต่ถ้าเป็นหนักๆเป็นเยอะๆก็ส่วนมากจะ ผสม ยาเชื้อราเข้าไปด้วยเพราะว่าถ้าได้ไหม้แล้วปุ๊บเกิดแผลแล้วเจอน้ำค้างซ้ำอีกช่วงเช้า มาครับเชื้อรา อันนี้ก็ต้องบวกปกติก็ก็ฉีดฉีดอันนี้อยู่แล้วเดือนละครั้งแล้วก็บวกเชื้อราเข้าไปด้วยนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับสำหรับชันเบิร์น สิ่งที่ช่วยได้ดีที่สุดก็คือน้ำครับแต่ถ้าใครที่ถอยน้ำก็ ก็ลองพิจารณาดูในการให้ให้น้ำดู เพราะว่า อีกแปลงหนึ่งนะครับแปลงที่ ที่หนึ่ง เขาก็ได้ให้ขึ้นน้ำ ทุกวันเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นแปลงที่สาม แปลงที่สองก็ดอกระยะนี้เหมือนกัน ก็ให้น้ำ หัวสี่ร้อย ให้ไปห้าสิบนาทีวันเว้นลดอีกสามสิบนาที เพราะอากาศตรงนั้นมันก็เป็นทุ่งนาด้วยร้อนด้วยนะครับหน้าดินแห้งเร็วด้วยแล้วก็มีลมด้วย เนี่ย ดอกช่วงนี้เห็นหลายคน ทักมาถามทำไมร่วงทำไมร่วงทำไม ฝ่อทำไมแดงทำไมเหี่ยว ด้วยสภาพอากาศแปรปรวนด้วย ที่มัน toxic กับ <laughs> อากาศที่มัน สวิง สิ่งที่ช่วยได้ในแค่อากาศสวิงก็มีน้ำนี่แหละครับ ให้ความชื้นก็ต่อเนื่องอย่าให้ความชื้นตก นี่คือสิ่งที่จะช่วยได้ในในในณตอนนี้แล้วก็ปีหกเก้าที่จะถึงนี้ นะครับเป็นกำลังใจให้ชาวสวนครับผม